สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องทักทายสบายดีเด้อ สบายดีป้าลุงก่อน สบายดีป้าลุงก่อนได้ป้าลุงอยู่ไส โอ้ยสะออนดอกงิ้วเนาะโอ้ว้าโถ กำปั๊มเลยพ่อ จับให้หน่อยแม่หมากดกๆหน่อยแม่ ไปยัดเสือยัดหมอน เหมือนค่ะพี่น้อง
เป็นวิดีโอพี่น้องเอ้ย ได้ใด แข่งแวบแล้วสำคัญแล้วแข่งขานะตั้งแต่บอนีนอใช่ปะ
อืม แม่น
แต่ว่าเริ่มใส่แข่งนี่ยางแล้วแสดงว่า เศร้าแล้วไปหักษาตัวเธอเอง
ย่าง ย่างมึงดูโด
ดูยังให้บางเนี้ย วันนี้วะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย่างมึงดู
เดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว มา
เด้อชุมเฮาสิไปเด้อมันสิมาเด้อ เอาเด้อเด้อมาเด้อ เด้เด้ ย่างกันนี่แหละ เด้ย่างให้เบิ่ง มาโด
อันนี้แล้วหาแนวไว้ไหม ยืดได้สี่ตีนแล้วแหละ
แม่น น้ำเด้จ้ะ สบายดีป่ะลุง ว่าน้อยก็ตื่นแล้วป่ะลุงเอ้ย ตื่นแล้ว ใส่ ใส่ พอนะ
สบายดีพี่น้อง
จะปิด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 
ทำปีโป้ขี้ดื้อเด็ดเลย หาอะไรนั่นอะไรนี่ ขี้ดื้อเด็ด
อืมจีดินเขาเต็มเลย ไปอ่อยกับเมื่อเติมกำลังแล้ว จับไปลูกจับไป เอาน้ำกัน
บาท
หืมบาทนี้วะสั
เสื้อขาวเป็นว่าลาย
หืม มีรุ่นมีรุ่น อุ้ยไข่ใหญ่แท้ตรงนี้ว่านี่ยังบ่เห็นบ่
เห็นหัวมาทางนี้
อ๋อตัวไข่ตุกปุกเลยบาทนี้ ว้า ถูเหี่ยวความมันไข่ใหญ่ อืม
อืมเป็น เหี่ยวเหี่ยวตัวนี้
เบิ่งข้างค้างข้างค้าง ข้างใด ข้างใดสีเหี่ยวเหี่ยว
นี่ตัวนี้
อืม
เอาเลยเนาะมันเหี่ยว
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย ทางใด มันสิออกในทางนี้บ่ ทางพุ่นบ่ออกบ่ คือสมอยสิมีเลย เฮ้ย อ้าดอกนี่อยากขี้เหี่ยวเอาเลยเอาเลย เอาเอาขึ้นดูค่ะ ขึ้นดีๆดู อืม อืมจักอีหยังไข่ยังลูกหลอนอยู่เนาะ
ใครอ่ะ
มาไข่ใส่ ลูกหลอน อืม เก็บปลาลุงเลย จีตำป่น แม่นได้เนาะ
อืมน้อยๆนี่กำลังเตือน
เฮาลงเสือหน่อยโพดให้มันสั่นอ่ะโอ้ย สิออกลายอยู่
ทางนี้บ่ใหญ่จักเทื่อ
ส่วนมันยังน้อยดำหุ่งอยู่ปะลุงเอ้ย เบิ่งก่อน ย่างมาลูกย่างมาย่างมานำแม่
โอ้ยเพื่อนละมือนะ
ลุกลุกอืม
อืมกำลังเกิดคือกัน
อืม
ตัวเป็นกองนี่กำลังเกิด
ยังขาวขยะอยู่เนาะ
อีโป้ไปเห็นยังไม่
ลุกลุกลุก
นี่กำลังเกิดกำลังเกิด
ทางไหนกำลังกำลังพี่น้อย กำลังขาวขาว ขยุงขยะอยู่อ๋อ เปิดให้มันน่ะนะ นั่น ให้มันรับอากาศ ย่างลูกย่างย่างมาไปนะ อ๋อถือจิ้มจิ้มอยู่ทางไหน บอลเฮายัดเสื้อได้เนาะ
กำลังกำลังเนาะ
เดี๋ยวพี่พี่มาเก็บทางพี่ก่อน เอาเพื่องเอาด้วย อืมไข่ใหญ่ลี เด้ ไข่ใหญ่
นี่แมนเบิดเลยนี่นะเนี่ยนี่นี่นี่ เนี่ยนี่
อืม
ไข่ใหญ่ๆเลย
เครื่องตัวนี้ก็ออกอยู่ตัวนี้นะสองก้อนเลย
นี่ นี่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 แมนเบิดเลยนี่มันสิดุดออกมาคอยว่าแล้วมันสิดุดขึ้นมา
อืม
นี่แมนเบิดเลยนี่น้อยๆนี่
ข้างในห้องบริโภคน้ำบ่
นะแนวก็แม่นนะ
ใช่
กำลังออกเลยนะดำๆนะ ตัวใหญ่ปานใด
เอาเก็บ
หึ
อืม
อืม
อุ้ย
มันก็ ทุกพี่ให้จับไปละ เอาบ่ขายนี่
ใช่ เอารถ มันดูดขึ้นมาเนาะไข่ใหญ่ อ่าไข่จีตำป่นแล้ว อืมน้ำว่ะ อืม อ่าโถพี่น้องเลย
เอาบ่ตัวนี้
ยังน้อยเด้ คันเฮาเก็บมันสิได้ตกขางมันใหญ่
ปวกก็ขึ้นเพราะปวกโอ้แค่นี้แม่นเบิดแหละ
อู้ปวกกับพ่อปวกเนาะมันสิมากินเห็ดติ อืม โอ้ยขาวขาวๆทางในมันน่ะ ทางเฮาอันบ่ได้ซูนบ่ได้อันนั้นมันดอก นี่ทางนี้มันบ่อยากเปียก เอาน้ำมาหดหน่อยเด้อ ทางขาทางนี้เฮาบ่ได้หดได้วานนี่ ถ้าแม่นเฮาหดทางขามันก็ออกคือกัน อืมทางไหนมันแห้งเนาะมีออกอยู่
บ่
สามสี่ไข่อืมไข่ใหญ่ ไข่ส่งไข่เป็ดไข่ห่าน <laughs> โอ้ตุปุตุปุกอยู่เนาะปะลุง บ่ได้ปิ้งตำ เฮ็ดดอกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเอออย่าเฮ็ดดอก ออกอยู่บ่ มันขาวๆ
มันซื่นไรกันมันน่านใหญ่นะเห็นบ่ซื่นกับบ่ใหญ่จักเทื่อ ถ้าเป็นแบบนี้ก็ใหญ่ไว
ให้หันมาหาแม่ดูหันมาหาแม่
เอาบ่ไข่นี่นะ
มามาพี่มาพี่มา ย่างอย่าไปดึง ใส่ ไปเบิ่งดูค่ะ ปลูกอยู่เนาะ เอาละ อย่าไปจับอย่าไปจับ กำลังกำลังโอ้ยตัวเน่ากันนี่ เน่าเลย ซุมนี้มันเป็นหยังนี่คือเน่าเนาะ
กำลังกระตุกกระปิกจริงๆตัวนี้มันสิออกคักกว่า ตัวกล้องนี่สิคักกว่าฮอดอันตัวก้อน
แม่น จะเป็นก่อน ใส่ไว้ใส่ไว้ใส่ไว้
หาลูก
เฮ็ดลูกเฮ็ด
มาบัวมาหด
มันหดทั้งขางมัน อ่ะมันนี่คือคือมาสวยแท้มัน นี่ปลาลุงเลย
หดคู่มือก็แห้งคู่มือแท้ ตัวกล้องน่ะออกลายกว่าตัวก้อนอีก
อืม ไม่แท้เฮาเขี่ยเนาะ โอ้เป็นแท้เฮาเอาเพื่องเฮาเนาะ ก็พี่น้องคอมเมนต์บอกอยู่เด้เฟืองเฟืองก็ เฟืองเจ้าของก็มี แม่นอยู่ เฮาก็อยากฮู้นะเขาว่าเฟืองอัดออกก่อนหั่นนะ ออกหลายกลัว ก็สิว่ากะ ก็เลยลองเบิ่ง
พี่น้องก็บอกสิเด้เพื่อนยังก็ได้
แม่น
อารมณ์แสในกระพุ้ย
มันสิบ่พออันอันนี้ได้ยามมาเก็บอีกดอกหนึง พอได้ได้กินปะลุงเอ้ย คันบ่ใหญ่เบิดพู้ นี่ดอกอยู่จะเว้า
เป็นหยัง
บ่พอกินบ่นะ
น่ะก็ยังว่าพอแล้วยังว่ายังมันน้อย
เอามา
น้องเฮา
ทางนี้น่ะหดนะ ทางนั้นน่ะเน่าทางนี้จักมันเป็นหยังมันเน่า
ได้แหน่เสียแหน่
อืมได้แน่เสียน้ำ พอแค่ได้กินนี่นะ ว่าสิสั่งเมื่อคืนนี่เพิ่นลืมอีกแล้ว เฮ็ด สั่งมาลงอีกว่ะจังหน่อย วางวางวางนี่มันแห้งพอ เนี่ยวางนี่พันได้เปียกสัก อีกจังหน่อย
เดี๋ยวแล้วมันเอาแล้ว
คิดว่าสิบ่ได้กินแล้ว อ้าวได้กินอยู่ อือ
เออให้รถนี่บ่
อือฮึดฮึดพอฮึด
อืม
นี่นี่ลอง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 อือ พอพอพอ เล่นวางวางนี่วางนี่มานี่ อ่ะพอ แค่นี้ดูเอาลองดูบาทหนึ่ง อ่ะ อืม อืม มันก็สิขึ้นมาเบิดสองเด้อ
มันเอายามัน ดอกมันพอกินบ่แห้ง
เด้ ปิดไว้ก่อน ใส่ ใส่ <laughs> อ่ะจับเบิ่งดูสะจับเบิ่งดูเออถามได้ค่ะเห็ดเห็ดเฟือง เห็ดฟางอะไรจ้ะ โอ้เห็ดเฟืองดอกใหญ่ป้าลุง <laughs> ไม่แม่ <laughs> เออ พอได้กินแต่ตำปนสำนิกกับพี่น้องเอ้ยประมาณหาขีดหกขีดนี่ได้นี่ หาขีดหกขีดก็ได้ตำปนนั่นแหละ ทำนี่ก็ได้ ดาวกำลังจิกอยู่ สิมาลงสุ่มนั่นนำเอาสิบก่อน ไปไปจี้ตำปน ไปขึ้นเที่ยงปะโหตายไปแล้วไปลูกเอ้ย นี่ดังไฟก่อน ไฟหมดเปิดต่อไปจ้า บายบายก่อนบายบาย สวัสดีครับป้าลุงก่อน ป้า ป้าไปแล้วนี่ป้า ลุงดูลุงลุง ลุง ป้า ป้าห้องป้าเป็นเลยเด้อป้าลุงเอ้ย ลุงลุงห้องลุงลุง ลุงลุง ป้า ป้าลุง